ร่วมงานของเนสกาแฟเดย์
วัน
สู่ความยั่งยืน
ค่ะเป็นยังไงบ้าง
นี้มาเนสกาแฟ Day ครับผมก็วันที่ 1 ตุลาคมก็จะเป็นวันกาแฟโลกทางเนสกาแฟก็เลยจัดเนสกาแฟ Day ขึ้นมานะครับกับแคมเปญชงเนสกาแฟปลูกความยั่งยืนก็ครั้งนี้มาตอกย้ำถึงเรื่องของการ เป็นเกษตรเชิงฟื้นฟูนะครับที่ทางเนสกาแฟได้ทำมาตลอดทั้งกับเกษตรกรนะครับก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นการรณรงค์ให้เรา รักโลกของเรามากขึ้นนะครับผมลดขยะนะครับผมลดปริมาณของมลพิษมลภาวะ
ยั่งยืนของณเดชน์เป็นยังไงบ้าง
ยั่งยืนของผมนะฮะคือการที่เรามีหน้าตาที่หล่อเหลาตลอดไปนะฮะ
โอ้โห
ครับผมพูดเล่นพูดเล่นนะฮะความยั่งยืนในมุมมองของผมเนี่ยผมคิดว่าการที่เรา
ได้สเปซ
มีอากาศที่ดีมีสิ่งแวดล้อมที่ดีมี ชีวิตที่ดีมีการอยู่อาศัยกันระหว่าง ทั้งเราและก็ธรรมชาตินะครับผมพึ่งพาอาศัยกันแบบนี้แล้วก็เป็นการส่งต่อความยั่งยืนไปสู่ generation หลังๆด้วยไม่ใช่แค่ว่าจะแบบว่ายั่งยืนในเฉพาะรุ่นเราแต่ว่าการส่งต่อเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญกว่านั่นถึงจะเรียกว่าความยั่งยืนครับ
ฝากงานนี้หน่อยนะเดชน์
ฝากสำหรับแคมเปญนี้หน่อยครับ
ได้ครับไงก็ฝากไว้ด้วยครับจริงๆแล้วเนี่ยทางเนสกาแฟนะครับได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของความยั่งยืนนะครับผมในการรักษาทรัพยากรธรรมชาติมาโดยตลอดนะครับผมก็สำหรับใครนะครับผมที่ ชอบกาแฟนะครับเป็นคอกาแฟแหละครับรับรองว่าการที่ทุกท่านนะครับได้ซื้อเนสกาแฟ Blend and Brew นะครับผมทุกซองนะฮะ เป็นพลาสติกที่รีไซเคิลนะครับผมเป็น monostructure ที่สามารถเอาไป เรียกว่า upcycling ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับผมไปทำของต่างๆนะครับผมก็ไงก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับคนรักกาแฟก็อย่าลืมอุดหนุนเนสกาแฟเยอะนะครับ
ณเดชน์ครับถือว่าโอกาสฉลองครบรอบ 12 ปีไปในตัวสำหรับงานคุณหมากคุณคิมที่คุณไปมาด้วยครับ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
พูดถึงทริปนั้นหน่อยไปฉลองด้วย
ใช่ก็มีโอกาสได้ไปงานแต่งพี่หมากกับพี่คิมเขาที่โคโมครับผมมีความสุขมากครับมีความสุขมากดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสไปร่วมงานนั้น
แต่ดูจากภาพก็ความสุขจริงๆแหละ
ใช่ใช่ครับคือ happy กันมากเลยครับ
แต่เราก็หวานไม่แพ้เขาเลยนะ
ครับผมก็ฉวยโอกาสเต็มที่ครับ
โอ้โห
ฮะ
ไปดื่มด่ำเหรอ
งานเพื่อนก็เหมือนงานเราฮะ
เออ
ชอบ
เรา
ครับผม
หลายคน
แข่งคู่เขาเลยเหรอครับ
ไม่ครับไม่ครับก็พอหลังงานแต่งหมากเสร็จผมก็ได้มีเวลาไปเที่ยวต่อกับย่าครับผมก็อยู่ในช่วงเวลาครบรอบพอดีด้วยอะไรเงี้ย
อย่างตอนในงานแต่งหลายคนก็แซวว่าคู่เราก็หวานไม่แพ้คู่บ่าวสาวชนจุ๊บลงจุ๊บไหลอะไรอย่างนี้
ครับ ครับก็ช่วงเวลาว่างครับเราจะไม่แย่งซีนเจ้าสาวเจ้าบ่าวครับผมช่วงเวลาปลีกวิเวกเราก็แบบว่าซะบ้างครับผมพอให้ชื่นใจ
เอา
อะไรนะฮะ
อย่าบอก
คลิปตัวติดกัน
ใช่ครับใช่ก็ถือว่า ได้มีโอกาสที่จะได้อยู่ด้วยกันจริงๆโดยที่แบบไม่ต้องแบบว่าเจอกันผ่านงานอะไรเงี้ยฮะได้ไปเที่ยวได้ไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจริงๆก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าหลังจากที่ขอเข้าไปแล้วก็ต่างคนก็ต่างกลับมาทำงานอะไรเงี้ยการที่ได้กลับไปเที่ยวรอบนี้มันก็ถือว่ามันก็ได้เป็นความรู้สึกที่แบบแบบเราได้อยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
พอไปเห็น feel พี่หมากใส่ชุดเจ้าบ่าวแล้วเราแบบมี
โคตรหล่อ
feel ว่าเอ้ยถ้าเราแบบว่าเป็นเราเรานึกภาพตัว
ฟิลเรามาไหม
ไม่อะไม่ได้นึกแต่แค่แบบรู้สึกว่าแบบปิติยินดีกับเพื่อนด้วยอะไรเงี้ยครับคือ
เองไหม
เราก็เห็นเขาบ่อยแล้วพี่หมากอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนั้นนะพี่หมากหล่อจริงๆหล่อมากแล้วคิมก็สวยมากด้วยอะไรเงี้ยเราก็แบบว่าเป็นเพื่อนแบบเราก็ดีใจที่แบบเราได้มาอยู่เราได้มาเห็นอะไรแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ย
feel เจ้าบ่าวของเรามาไหม
แต่ว่าที่เจ้าสาวเราคือแบบเขาบอกว่าอยากมีไฟอยากจะแต่งเลย
อย่างนี้โอ
ใช่ไหม
เราไม่อยากมีไฟบ้างเหรอ
ผมก็มีเหมือนกันครับเดี๋ยว
<laughs>
รอจังหวะรอเวลาเนี่ยครับ
แล้วยังไงสเกลต้องเข้าพี่หมากไหม
ผมไม่แน่ใจน่าจะแบบคนละสไตล์คนละแบบใช่ใช่
อ๋อ
แต่อย่างณเดชน์ก็บอกว่าอีก2 ปีใช่ไหมคะ
ที่เราหลุดปากว่าปีหน้าคือไม่จริง
คือ คือจริงๆแล้วเราก็ดูไว้กระจายกระจายครับตัวฤกษ์ตัวอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างงี้ด้วยเพราะว่ามันจะยุ่งขนาดไหนจริงๆเราก็ไม่อยากแบบแต่งแล้ววันรุ่งขึ้นต้องไปทำงานเลยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่เนาะผมว่ามันก็ต้องมีเวลาที่จะแบบพอแต่งเสร็จก็อาจจะ ไปเที่ยวด้วยกันไปเที่ยวกับครอบครัวอยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่า
เขาบอกว่าก็
ตอนนี้
พอตัวเลือกมันเยอะมันตัดกลัวตัดสินใจยากไหมครับณเดชน์
ผมว่า ไม่ยากครับแต่ตอนนี้ option มันเยอะเราก็เลยแบบยังไม่ได้ลงตัวอะไรมากยังไม่ได้แบบว่า
ยัง option นี่คืออะไรบ้าง
สถานที่เวล่า
สถานที ช่วงเดือน หน้าฝนก็ไม่ได้อีกใช่ไหมมันก็แบบ
อยากเอาดอใช่ไหม
สำคัญใช่ใช่
ความต้องการของเราสูงทั้งคู่แบบว่าไม่ความต้องการของเราสูงกัน
กระเทยคิดอะไร
ความต้องการของเรา
สเปคอยากได้อย่างนี้อย่างนี้หมดเลย
อาจจะต้องมีการเถียงกันนิดนึง
อ๋อ เราก็คุยกันนะครับแชร์กันแบบไอเดียสมมุติว่า search ใน Pinterest ว่า
ไปเจอเลย
อยากแบบดูอย่างนั้นอยากเป็นอย่างนี้โต๊ะอยากเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยของตกแต่งอยากเป็นอย่างเงี้ยก็แบบมี cap ไว้ save ไว้แล้วก็เอามาแชร์กันอะไรเงี้ยครับ
มีอะไรที่คิดตรงกันแล้วบ้างตอนนี้
จริงๆ ธีมงานหรือว่าแบบเสื้อผ้าที่เราแบบดูเป็นไอเดียอะไรเงี้ยก็ใกล้ๆกันนะครับใกล้ๆกันตรงกันอะไรเงี้ย
เราต้องมีเคสแบบว่าจะไม่ให้ยาย่าเห็นชุดเราก่อนหรือยาย่าไม่ให้เห็นเราเห็นชุดเขาก่อน
อันนี้ก็น่าจะต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่าพี่หมากก็เห็นชุดคิมไม่ได้
โอ้
ผมก็ต้องแบบตอนที่ไป วันซ้อมก็ต้องแบบ ให้พี่หมากไปหลบอยู่ในห้องแล้วก็คนก็ขนชุดคิมขึ้นไปบนห้อง
ขนาดนั้นเลย
อันไหนที่มัน safe
ใช่ใช่
ถือเป็นเคล็ดเหรอหรือว่าไง
มันเป็นเหมือนธรรมเนียมว่าแบบจะต้องเห็นเจ้าสาวแบบพร้อมแบบ
อ๋อ
สวยเลยอะไรอย่างเงี้ย
อันไหนที่แบบว่าความคิดของเรากับย่ามันตรงกันแล้วมีส่งให้พี่หมากดูคร่าวๆไหมครับว่าเฮ้ยต้องแบบนี้นะอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ปรึกษา
ยังครับแต่แค่แบบพอไปงานพี่หมากแล้วก็เห็นว่าแบบเบื้องหลังการทำงานมันเป็นยังไงก่อนที่จะแบบจะเห็นแบบภาพสวยๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำงานกันหนักนะแบบวางแผนกันหนักมากๆเหมือนกันทั้งพี่หมากทั้งคิม
อ่ะ moment ฉลองของเราล่ะหลังจากที่จบจากงานแต่งแล้วไปล่องเรือกันอะไรเป็นยังไง
ใช่ครับก็ล่องเรือเกือบทุกวันเลยครับ ไปเที่ยวไปทัวร์ ไปแบบ อะไรเงี้ยก็โอเคฮะมีความสุขดี
แล้วยาย่าบอกว่าขอของขวัญเราเป็นการถ่ายรูป7รูปคือยังไง
<laughs> ก็น้องบอกว่าเดี๋ยวมาทริปเนี้ยอยากจะถ่ายรูปแบบนี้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 นะอะไรเงี้ยก็เริ่มจากรูปกับคิมที่เป็นหน้าผากชนกันใช่ไหมนี่เขาก็แบบอยากถ่ายกับคิมแบบนี้อยากถ่ายแบบนี้แบบนี้เราก็แบบถ่ายให้อะไรเงี้ยเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
มี reference ให้
เป็น feel ไหนถึง
นะพี่
เขาพอใจทั้ง7รูปไหมคะเขาพอใจทั้ง
ฮะ
เขาพอใจ
7 รูป
ก็น่าจะพอใจอยู่นะ
เพราะเหมือนก่อนหน้านี้เหมือนน้องเคยบอกว่าทะเลาะกับณเดชน์เรื่องถ่ายรูปเป็นเรื่องที่ทะเลาะกันบ่อยที่สุด
คือบางทีเราคิดว่าเขาเราเวลาเราถ่ายเขาอ่ะเขาก็สวยทุกรูปแหละแต่เขาก็จะรู้สึกว่ารูปแบบเนี้ยเขาสวยกว่ามุมแบบนี้เขาสวยกว่า angle นี้เขาสวยกว่าตรงนี้ขาเขาใหญ่ไป
สวยเขาสวยเรา เออ
ตรงนี้ ตัวเขาเบี้ยวไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราก็ไม่ได้หือไม่ได้อือนะเราก็ได้ครับได้โอเค baby โอเค baby อะไรเงี้ย
เห็นว่ามีข้อตกลงกันเลยด้วยถึงขั้นบอกว่าไม่ให้พูดกัน
ถ่ายให้ แต่ว่า
อะไร หมายถึงว่าแบบไม่จะแบบจะไม่ทะเลาะกันด้วยว่าฉันไม่ชอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยให้เก็บไว้ในใจ
เรื่องถ่ายรูป ไม่นะเขาก็บอกนะว่าไม่เอาแบบนี้ <laughs> ย่าบอกไม่ชอบแบบนี้
เออ
ถ่ายอีกให้หน่อยอะไรเงี้ยแต่เขาก็พูดน่ารักนะไม่ได้แบบว่าเธออะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าถ่ายให้อีกหน่อยถ่ายอีกหน่อยอะไรเงี้ยบางทีผมก็แบบเสนอหน้าขอถ่ายเองอะไรเงี้ย
ยากไหมถ่ายยาย่ายากไหม
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
เพราะว่าเขาสวยทุกรูป
ไม่ยาก
แต่สิ่งที่ยากคือทำให้เขา
ใช้เวลาแป๊บเดียวเองพี่
ชอบใช่ไหม
ใช่ใช่เราก็อยากทำให้เขาประทับใจว่าแบบว่าเราก็ทำหน้าที่ของตากล้องให้ดีนะอะไรเงี้ย
ที่ไม่ยากเพราะอะไรคะณเดชน์
ฮะ
ที่ไม่ยากเพราะอะไรฮะ
ไม่ยากเพราะว่าเราก็เต็มใจที่จะทำให้เขาอะไรเงี้ย
ความสวยของเขาด้วยหรือเปล่า
เราก็ชอบผมมองด้วยตาเปล่าดีกว่าครับไม่อยากมองผ่านกล้อง
เรารู้มุมสวยของเขาไหมว่าเขาสวยมุมไหนหรือเขาแบบมั่นใจมุมไหน
ฮะ ผมมาชอบตอนเขาไม่แต่งหน้าไม่ทำอะไรครับผมชอบเขาแบบธรรมชาติมากเลย
แต่เขาล่ะ แต่เขาล่ะ
เขาผู้หญิงก็ต้องแต่ง เราก็น่าจะชอบแบบที่เขาแต่งแล้วเขาพร้อมสวยอะไรเงี้ย
<laughs> เออ เออ
แต่เขาก็บอกว่าเขาก็มีมุมไม่รอดเหมือนกันแบบอะไรที่มาจากใต้
ใช่ใช่
สวย
คางอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 
มีไหมเคยแกล้งเขาด้วยมุมแบบนั้นไหม
ก็มีครับ
แล้วทำยังไง
ก็เขาก็เราไม่เราก็ไม่ได้ไปลงอะไรเงี้ยเราก็ถ่ายเล่นๆเก็บไว้
ลบ เก็บไว้ดูเวลาเครียด
ดู เอาไปตั้งเป็นเดสก์ท็อปมือถือ
ๆอ่ะจริงเหรอ ทุกวันนี้มีแบบรูปเดสก์ท็อปเป็นรูปหน้า
รูปเรสอบเป็น
ยาย่า
<laughs> มี
เออเอาเรื่องงูไหม
งู
งูเข้าบ้าน
งูเข้าบ้านแม่
ที่
อ๋อ
งูเข้าบ้านแม่
แม่บอก
งูเห่าพี่
เออแล้วแม่ไม่กลัวเลยเหรอ
อุ้ยไม่ แม่ก็ไปมูเตลูต่อ
อ่า
บ้านเลขที่เท่าไหร่หลาย
บ้าน
ไป
คนอยากรู้
เลขที่
ตีเลขต่ออะไรกันนะฮะก็ตามสไตล์ผู้ใหญ่อะเนาะ
แล้วแม่ได้ไหมล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้
วันที่1นี้น่าจะรู้
คนถามบ้านเลขที่เยอะเลย
ใช่ใช่ ก็
อันนี้เป็นบ้านที่กรุงเทพหรือ
บ้านที่กรุงเทพครับบ้านที่กรุงเทพใช่
บ้านหลังใหม่เลยเหรอหรือว่าหลัง
เป็นครั้งแรกไหมคะที่งูเห่าเข้าขนาดนี้
จริงๆมันมีงูเขียวด้วยครับแต่ว่าตัวเล็กๆเองนะคือจริงๆมันเป็นหน้าฝนด้วยน้ำท่วมก็คงเขาคงจะไปหาที่อยู่ใหม่อะไรเงี้ย
ไม่ได้กลัวหรืออันตรายหรือมันมาถึงในบ้านเคยมีไหม
ก็จริงๆอะกลัวว่ามันจะเข้าบ้านอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่เห็นเขาแล้วเขาน่าจะมุดลงดินลงอะไรไปแล้ว
แต่ยังไม่เคยถึงขั้นเข้ามาในบ้านเลย
ไม่เคยมีหมาอยู่มีเย็นๆอยู่
แต่แม่ก็เก่งนะแม่ไม่กลัวงูเลยอ่ะ
แม่แบบว่าถ่าย
เออ
เออ
แม่แบบว่าแม่เอาไปตีต่อ
เคยได้ไหม
แม่บอกเลขไหม
ตีเลขอะ
เคยได้ไหมเพราะว่า
คะแม่บอกเลขไหมคะ
แม่ซื้อเองไม่ค่อยถูกแต่บอกคนแล้วก็ถูกครับผม้
โอ
เราต้องตามไหมคะ
ฮะ
ต้องตาม
ผมไม่ค่อยเลยไม่ใช่สายนี้
โอ้
โอเคนะคะ
ก็ไปสื่อบ้านเลขที่เอาเองใช่ไหม
ครับผม
โอ้
ไม่แต่คนที่อยากได้คือเยโกน
อยู่นู้นค่ะ
อยากได้เลข
คนนู้นค่ะ
อ่านเรียบร้อย
อ๋อโอเคนะคะ
เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะณ
ขอบคุณค่
บอกให้
เดชน์
ขอบคุณครับ
ะเดี๋ยวหลังไป
มาถ่ายรูป